สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสอง วันนี้คุณครูเปิ้ล จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ ของใช้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของใช้กันนะคะ คุณครูเปิ้ลมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆอ่านกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง ต่อไปเด็กๆลองพูดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง ของใช้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน ทำให้เด็กๆเกิดความสะดวกสบาย และมีสุขภาพที่ดี ของใช้นะคะ จะแบ่งออกเป็นของใช้ส่วนตัว คือ ของที่เด็กๆใช้ได้แค่เพียงคนเดียว ไม่สามารถแบ่งให้เพื่อนๆใช้ได้ เพื่อสุขอนามัยที่ดี และป้องกันเชื้อโรคต่างๆ เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม แปรงสีฟัน หรือผ้าเช็ดหน้านะคะ ของใช้ส่วนรวม คือของใช้ที่เด็กๆใช้ร่วมกันกับเพื่อนๆ สามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆใช้ด้วยกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กาว นาฬิกา ไม้กวาด และถังขยะ เด็กๆสามารถแบ่งปันกันใช้ในห้องเรียนได้นะคะ อันตรายที่เกิดจากของใช้ วันนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างของใช้ ที่อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้นะคะ ของใช้อย่างแรกนะคะก็คือ กรรไกร กรรไกรเป็นของใช้ที่เด็กๆสามารถใช้ได้นะคะในการตัดกระดาษเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่นะคะ กรรไกรสำหรับเด็กจะต้องเป็นกรรไกรที่มีหัวปลายมนเหมือนในตัวอย่างนี้นะคะ และเวลาเด็กๆทำกิจกรรมโดยใช้กรรไกรเด็กๆจะต้องมีผู้ใหญ่ คอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆตลอดนะคะ ช้อนส้อมเป็นของใช้ที่เด็กๆใช้ในการรับประทานอาหาร แต่เมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้วเด็กๆควรจะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเพราะว่าตรงส้อมนั้นเป็นส่วนที่มีปลายแหลมคม อาจเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้นะคะ ตัวอย่างของใช้ชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือมีดนะคะ มีดเป็นของใช้ที่เด็กๆไม่ควรจะนำมาใช้ เพราะว่ามีความแหลมคมมากเป็นสิ่งของที่เด็กๆไม่ควรจะนำมาใช้เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าของใช้ของเรานั้นมีอะไรบ้าง มีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทราบกันแล้ว คุณครูเปิ้ลจะให้เด็กๆอัด คลิปวิดีโอและบอกชื่อของใช้ มาสองอย่าง และให้เด็กๆส่งในไลน์เหมือนเดิมนะคะ คุณครูเปิ้ลจะรอชมคลิปเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ